นี้เราก็มาไหว้พระพุทธบาทกันนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นที่เงียบสงบมาก แล้วก็เป็นถ้ำที่สวยมาก อันนี้คือที่วัดเขาสารพัดดี อยู่ที่ชัยนาท แนะนำว่าควรมานะคะ จะมีความรู้สึกว่าดีใจมากที่ตัดสินใจที่ขึ้นมาที่นี่ อยากให้ทุกคนมาได้ดูค่ะ แสดงว่าดั้งเดิมนี่คือองค์นี้แล้วก็มาทำให้บูรณะขึ้นมา
ใช่ ที่อยู่ในนี้นะ แล้วก็สร้างครอบ รอยพระพุทธบาทวัดไกลกังวล
เป็นวัดร้างมา
ดีศรีเจริญธรรม ไม่เห็นหันคา นี่หันคาเหรอ
ตัวเล็กเลย
ของน้าเข้าไม่ถึง
ต้องถอยมาอีกค่ะ ไม่ไป ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดของถ้ำข้างล่างที่มีพระพุทธบาท400นะคะ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นเจดีย์เห็นไหมเอ่ย ยอมรับเลยค่ะว่าสูงมาก เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆนะ
ไม่สูงเท่าไหร่
สูงมาก นี่คือเจดีย์ค่ะ อันนี้คือเจดีย์ พยายามขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวรอบๆนะคะ อะไรอีกอะ เธอให้ฉันดูอะไรน่ากลัวอีก
ไม่มี
โอ้ ที่เรา หยอดแผ่นทองเมื่อกี้ไง ที่เขาจะสร้างพระพุทธเจ้า5พระองค์ไง แล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องไปถึง เขาค้ออะ ผาซ่อนแก้วอะ ตรงนี้ก็มี ชัยนาทนี่แหละ แล้วก็ถ้าใคร อยากทำบุญนะคะ
นี่หายใจ
มาทำได้ตอนนี้หลวงพ่อกำลังสร้าง พระพุทธเจ้า5พระองค์อยู่ ซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้าง อยากให้ทุกคนมาเขียนแผ่นทองนะคะ วันเดือนปีเกิดแล้วดวงตัวเองเพื่อจะได้เป็นการหล่อ นะคะณตรงนี้ คุ้มค่ามากค่ะ แนะนำเลยค่ะ วัดไกลกังวล วัดเขาสารพัดดี